สวัสดีครับผมชื่อบังครับแต่ก่อนผมเคยโหดแต่ตอนนี้ผมไม่โหดแล้วครับเพราะผมกำลังมีความรักเธอเป็นคนง่ายๆ เธอชื่อน้องอีซี่ครับ
เจ๊ก็บอกแล้วไงว่าไข่ดาวสุกๆของหนูอ่ะ
<laughs> ง่ายครับ น้ำมาแล้วจ้าหวานหวานจ้า
หวานอ่ะไปเปลี่ยน โซดาเยอะ หวานอ่ะ รสชาติไม่พอดีเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เธอ เธอ คิดอะไรอ่ะ อืม
อ๋อ
ต่อ
เปล่าเปล่าเปล่าครับ เออดีขึ้นไหม
เอางี้ดีกว่า
แฟนผมเป็นคนง่ายๆครับ แต่เป็นไงบ้างขนม
ก็อร่อยนะแต่อยากทำสวยแล้วอ่ะพาไปทำสวยหน่อยดิ
โอ้โห สงสัยกูจะจบไม่สวยแล้วล่ะเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นุ่นเนลแอนด์สปานะคะ
เห็นปะล่ะแฟนผมอ่ะเป็นคนง่ายๆ แต่โชคดีเหลือเกิน ที่เนี่ย ง่ายง่าย เห็นปะ ง่ายๆสบายๆเนี่ย ทำเล็บ ก็บอกแล้ว ง่ายๆสบายๆ easy easy เนี่ย แว็กขน <laughs> เนี่ยก็กำลังจะสปาแต่ผู้ชายอยู่ที่นี่ไม่ได้แต่ที่อยู่ได้เพราะนี่คือโฆษณา สบายๆเลยนะจ๊ะ ฝากด้วยครับเจ๊ ง่ายๆสบายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่ง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าร้านเรานะคะเป็นร้านทำเล็บครบวงจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหนังสปามือสปาเท้าทำเล็บเจลนะคะ ร้านเรามีทุกอย่างค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาทำที่ร้านเราได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีแค่เรื่องทำเล็บเรื่องเดียวนะคะ เราจะมีในส่วนของการทำแว็กขน แว็กหน้า แว็กแขน แว็กขานะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนไหนนะคะที่อยากมีผิวพรรณขาวนะคะ ในส่วนข้างบนชั้นสองของเรา ก็จะมีการขัดผิวลงอ่างจากุซซี่นะคะ แล้วก็มีตู้ steam นะคะ ไว้ให้ผู้หญิงอบตัวค่ะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากทำแต่ก็มีช่างทำยากนะคะ ก็ในส่วนของการทำเล็บขบนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจก็มาที่ร้านได้เลยค่ะ ได้ทุกเคสนะคะค่ะ
ที่เนี่ย รับทำเล็บขบด้วยนะ
ร้านอยู่ที่เส้นหลังแหลมทองระยองนะคะ ค่ะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ นุ่นเนลแอนด์สปา ถูกจบครบทุกอย่างค่ะ
ง่ายสบายต้อง นุ่นเนลแอนด์สปาอยากให้มา ไอ้ยีตาพีไปทำงาน แยกคัด จบ